สวัสดีครับ บริษัทแสงหิรัญกำแพงรั้ว อันนี้ลงหน้างานอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาแล้วนะครับวันนี้ทำกำแพงรั้วกั้นดิน นี่แมคโครเข้าแล้วนะครับ แมคโครเคลียร์ลิง หน้างานอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ทำรั้วล้อมบ้าน นี่ครับ เคลียร์ลิงก์ เดี๋ยว รอชมผลงานนะครับ